สวัสดีครับผม Hanazumi ชื่อเล่นฮานาชื่อไทยสมยศนะครับวันนี้วันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับใช่ครับตอนนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลแข่งกันอยู่ที่สนามกีฬาราชมังคลานะครับถ้าเป็นงานใหญ่ขนาดนี้หลังงานเสร็จแล้วน่าจะมีขยะเยอะใช่ไหมครับก็ผมนึกออกแล้วไปเก็บขยะดีกว่าถึงเวลาทำบุญไปสนามกีฬาราชมังคลาด้วยถุงขยะและถุงมือดีกว่าโอเคทุกคนถึงสนามกีฬาราชมังคลาแล้วนะครับผมคิดว่าขยะเยอะใช่ไหมครับแบบนี้นะครับมีขยะเยอะนะครับตอนนี้จบกันแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้วนะครับผมแต่ยังมีคนที่กลับบ้านไม่ได้ด้วยนะครับผมถ้าแถวนี้ไม่มีขยะแล้วก็ดีไหมถือว่าดีใช่ไหมครับโอเคทุกคนใส่ถุงมือแล้วเก็บขยะเถอะทุกคนมีปัญหานะครับผมเอามาถุงขยะใช่ไหมครับแต่ถุงขยะนั้นโอ้มันเล็กเล็กใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรผมเอามากี่ใบนะห้าหกใบนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนขออนุญาตนะครับขออนุญาตผมจะไม่เก็บขยะแบบนี้นะแบบนี้นะถ้าถ้าเก็บขยะแบบนี้อ่าน่าจะน่าจะเวลาไม่พอนะครับผมผมจะเก็บขยะแบบนี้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 แค่ขยะแบบนี้ไม่มีก็ก็สวยเยอะนะใช่ไหมครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้ยโอเคทิ้งขยะทิ้งขยะเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บขยะเก็บขยะเรื่อยๆนะครับผมมีหน้ากากด้วยนะครับผมผมสงสัยว่าทิ้งหน้ากากแล้วเขากลับมาได้ยังไงฉันนี่นะอะไรก็ต้องใส่หน้ากากไม่ใช่หรออันนี้ดีนะอันนี้ดีอันนี้โอ้โอ้ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับเขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าขยะแบบนี้อ๋อเก็บง่ายๆอ๋อดีดีครับดีครับ ทำด้วยกันไหมครับ <laughs> ทำด้วยไหมเยชอบ ตุงกายะที่หนึ่งเต็มแล้วเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไว้ที่นี่นะไว้ที่นี่ทุกคนผมอยากรู้จริงๆเขาทำไมทิ้งอันนี้ทำไมทุกคนเที่ยวนั้นนะครับผมเที่ยวนั้นผมเก็บขยะแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมครับมีเยอะนะครับเยอะที่สองแล้วผมกำลังพูดว่าถุงขยะจะพอหรือเปล่านะตอนแรกผมคิดว่าถ้าผมเก็บขยะทุกคนมาช่วยนะแต่ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยนะครับทุกคน <laughs> รู้สึกเก่ามากเลยนะโอ้โหเยอะเยอะมากน่าจะกินหมูบินะโอเคทุกคนวันนี้เอ้ยไม่มีขยะแล้วใช่ไหมครับอ๋อดีมากดีมากดีมากรู้สึกดีนะรู้สึกสดชื่นโอ้โหเดี๋ยวนี้ลำบากทุกคน ถุงขยะที่ล่าสุดไปที่ห้านะครับล่าสุดนะครับแล้วก็ใช่ไหมเริ่มฝนตกด้วยนะครับผมจริงเหรอทุกคนจริงเหรอจริงๆโหยที่นี่เหรออ๋ออีจ๋าหิวข้าวจริงๆโอเคทุกคนถึงที่ห้าแล้วนะครับผมเก็บขยะประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วใช้ถุงขยะห้าใบแล้วทั้งหมดมีห้าใบผมเอามาแค่ห้าใบแต่คิดว่ายังไม่พอนะครับแต่บอกเลยว่าสวยกว่านะครับผมจะว่าตอนนี้สวยกว่าของเก็บขยะนะครับผม
นี่คือผลลัพธ์ของเก็บขยะของผมครับ
เห็นด้วยไหมครับทุกคน ขยะที่ใหญ่มากไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ตอนนี้หมดแรงด้วยก็ วันนี้ประมาณนี้นะครับถ้ามีโอกาสหน้าอืม พาไปเพื่อนดีกว่านะครับผมคนเดียวลำบากมาก เก็บขยะคนเดียวลำบากจริงๆนะครับผมยังไงก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ